เจ้าเบิ่งดูเจ้าเห็น
โอ้บ่เห็นครับ
เอาก็สีแต่น้อยบ่เฮ้ยก็บ่เห็นผมบ่เห็นเพิ่นเห็นเบิดผมบ่เห็นแม่ผมก็สีแต่น้อย
แน่ โอ้ย แก้ได้เมื่อกี้แก้ได้แก้ได้ดีมากแล้วเมื่อกี้โอ้
ครับครับ พอข่อยซอยนี่เห็นบ่ข่อยมีพอลูกมีพอเด้อมันคนผู้เดียวเด้พอข่อยเด้เนี่ย
โอ้ ลูกไปครับ โอเค พวกแอดครับเป็นพ่อสร้างอย่างนี้นะครับเด้อ
หกสิบครับ ไปสามร้อยครับของเสี่ยหมูบอกเจ๊ต้อยขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ สี่ร้อยพันไปครับ เสี่ยหมูบอกเจ๊ต้อย
คุณอากระติกน้ำออกมาตั้งเรา
บังไฟของครูแอดหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้ของ เมียหาวซุปเปอร์
โอ้เมียหาวซุปเปอร์นี่ครับ
โฆษณาให้อยู่แม่
<laughs> ฮักว่าฮักว่าเขาสนาม ครับฮักว่าเขาสนาม
ขายอยู่เด้อเมียหาวก็ขายอยู่เด้อบั้งไฟ
โอ้
ขายกันเด้อ
ครับทีมงานเมียหาวซุปเปอร์ครับเนี่ย โอ้บังเมือน สองบังครับสร้างเอมเนี่ย
ครับ
อ๋อ
สองบังสองบัง
แป๊บเมื่อวานเป็นไงเมื่อวานได้มาปะ
ผ่านนะครับผ่านผ่าน
โอ้ว่านผ่าน
บ่ไปใช้ดอกเพื่ออยู่ข้างอีพ่อนี่ล่ะ
<laughs> นี่ครับ เพื่ออยู่ข้างนี่ครับคู่แอดครับเนี่ย
ยอดกันเฮียงอยู่เลยล่ะ
ลูกกองครับของมงคลจักรวาล
เก้าสิบสามร้อย
ควบเดี๋ยวเบลงแล้วครับน้องต้นกล้าครับเวลา สองร้อยสามสิบวินาที ครัวคุณตุ๊กบวก
เจ แอน
บวก เจ แอน
ครับเก้าสิบสามร้อย
เก้าสิบสามร้อยครับครัวคุณตุ๊กบวก เจ แอน ขอให้โชคดี หนึ่งสองสามปล่อยครับ ผู้บาเห็นล็อกโบขึ้นยืนขึ้นบ้านเพิ่นเอาเอายอดยอด
เจ็ดห้าแปดสิบเคยน้องให้มา
ไอ้ซื้อมงคลจังแล้วเบาได้ครับกันว่าพ่เสียใจพี่เอ็นเบิ้งกันพ่ซักเอาเงาไปหลด ไปยึกยักดิ้นดิ้นน้ำยอดยืดต่อครับของครัวคุณตุ๊ก บวกเจแอนน้ำหลักลากมาอยู่ มาครับบ้างต่อไป
เคยน้องให้ เจ็ดห้าแปดสิบ
โอ้ให้เด้เคยน้องให้มามือนี้ส่งรู้สึกครับเขาใกล้บ่ได้เด้
จัดเลยพอ
ฟันศอกชั่วชั่วรถเคยน้องให้นี่
จัดไป
บอก เอาหัวเป็นตัววัดกว้างๆเบาได้อยู่ครัวคุณตุ๊กมาครับเคยน้องให้ครับขอให้โชคดี
เจ็ดห้าแปดสิบ
เจ็ดสิบห้าแปดสิบขอให้โชคดีครับเคยน้องให้ครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
มาเสือเข้มบวกบักเพิ่ม หกห้าเจ็ดสิบมา
เดี๋ยวควันมันมาหลายหลายมันเลยสิ มันสิบังบังไฟมันจะหาย
ครับบ่หลายครับจุดฐานแปดเก้าบาท
เป็นอย่างเผาใหม่หน่อยเอาหัวครับที่แรกเบาได้ยุทธบัดนี้พันไหลควงควงจากคอนกลางทั้งหัวด้วยควงคุณตุก บักหลอดกับเบิ้งไปก่อนแล้วบักหลอดนะครับ แต่บักหลอดจับให้คือเก่านั่นเด้อ สองร้อยสามสิบผ่านไปบักหลอด ไอ้สายอึ้งไข่หกสิบหกสิบห้าราคา
ครับ
เบาตลอดเป็นของครับ ไอ้ซื้อบง ลากควนเจียวโจอยู่ครับของครับเคยหนองหาย ว่าดีเลยกับพ่อใช่ดอกเพราะว่ามันเห็นชัดเห็นไงในเรื่องของคุณตุกบวกเจแอนนะครับ เอาปักหลอดหกสิบห้าดีอยู่ครับปักหลอดไหวอยู่ดีอยู่ เอาเอาเอา แหกคอกแล้วเด้อเคยหนองไฮครับ บางนี่บ่คือมูแล้วล่ะบ่คือบางกรเด้อแย่มาตรงตรง เคยหนองไฮแย่มาตรงตรงนะครับ แย่ยังเร็วเลยเด้อจะมาหาควันขาวแจ้งหัวขอดขอดหัวกันคือจังหัวหมาหน่อยนี่ละนี่ กลับมานอนได้อีกแล้วครับของครับพวกคุณตุ๊กบวกเจแอน ปึ๊บเปลงแล้วครับปักรอดครับเวลา สองร้อยเก้าสิบห้าวินาทีครับปักรอด อ่าราคาเก้าสิบเพียงนี่ถือว่ายังพอมีลุ้นอยู่เบิกไปก่อนละของครับ ครัวคุณตุ๊กบวกเจแอนนะครับ
มา เสือเข้มบวกบักเพิ่มหกห้าเจ็ดสิบ
ห้าสิบห้าดีอยู่ไอ้ซื้อมงครับห้าสิบห้าไหวอยู่ดีอยู่ ตัวหนักอย่างเดียวคือของครับเคยหนองไฮครับหนักเลย สองร้อยผ่านไปครับพวกคุณตุ๊ก ยังมีลุ้นยังมีลุ้นจูบลงแล้วครับเคยหนองไฮครับเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบวินาทีครับเคยหนองไฮ มาครับบ้างต่อไป
เสือเข้มบวกบักเพิ่มหกห้าเจ็ดสิบ
เสียคิมบวกบักเปื้อมครับหกสิบห้าเจ็ดสิบขอให้โชคดีครับเสียคิมครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ บวกบักเปื้อม ขอใกล้ๆใหญ่ๆนี่ละบังหมื่นนะสองร้อยสามสิบบาท
เดี๋ยวเซอร์วิสตุนไปเลยครับแปดห้าเก้าสิบเดี๋ยวเซอร์วิสแล้วพี่น้องตัว
แล้วมาลุ้นครับเขียวเซอร์วิสนะเปลงแล้วครับของไอซื้อหมงครับเวลา สองร้อยเก้าสิบเจ็ดวินาทีไอซื้อหมอง ก้อนขาวน้อยก้อนหอดขาวใหญ่นี่เด้อครับของครับพวกคุณตุ๊ก สองร้อยห้าสิบบาทมาครับบังต่อไป
เขียวเซอร์วิสแปดห้าเก้าสิบเขียวเซอร์วิส
ขอให้โชคดีครับเขียวเซอร์วิสครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
น้องณดล
แปดสิบห้าเก้าสิบ
แปดสิบเก้าสิบ
หน่อยเพราะหลายมันก็เห็นน้ำกันจ้าจ้าไกลๆนี่เด้อครับพวกคุณตุ๊กครับสองร้อยเจ็ดสิบพัน เก่าเพียงหันมาเบิ่งนะครับ อย่าไปแนมน้องควรไปเด้อครับของ เสียชิมบวก ปื้มนะครับ ยินหัวไปออกไปบ่ต้องแนมน้ำควรไป ไปดินหัวไฟขาดครับของ เขียวเซอร์วิสนะไปดินหัวไฟขาดครับเขียวเซอร์วิส นี่ทางปิดมาแต่ลุงครับ คนเอาหัวเป็นตัววนเอียงทั้งหัวด้วยครับเขียวโควิดนะ สามร้อยพันแล้วครับของพวกคุณตุ๊ก หวังได้เบาได้รุ่นระดับครับบักปื้มบวก เสียชิมนะเปลงแล้วครับของครับพวกคุณตุ๊กครับเวลาสามร้อยสิบห้าวินาที มาครับบังต่อไป
น้องณดลแปดสิบเก้าสิบ
น้องนาดนครับแปดสิบเก้าสิบขอให้โชคดีครับน้องนาดนครับหนึ่งสองสามปล่อยครับน้องนาดน
หน้าน้องทมรุ่นเลยครับหกสองหกเจ็ดตั้งเมียงามเจ็ดสี่หนุ่มภูเก็ตเก้าสิบสามร้อย
ไปสียึกยักแม่จักหน่อยครับณดนนะครับ เข้าก้อนนี้บอน้องณดน เข้าไปจนได้ครับ เดี๋ยวเซอร์วิสมาอยู่ครับเดี๋ยวเซอร์วิส ตรงนี้มาซาลงแน่ครับเดี๋ยวเซอร์วิสนะครับ ตัวหนักเสียชิมบวกไอ้ปื้มนะครับไม่ไหวหนักครับเสียชิมบวกไอ้ปื้ม ลากลากสอดออกมาครับของน้องณดวน มาครับบังต่อไป
หน้าหนองทุ่มหกสองหกเจ็ด
ขอให้โชคดีครับนะน้องทุ่มครับหกสิบสอง หกสิบเจ็ดครับหนึ่งสองสามปล่อยครับนะน้องทุ่ม
รุ่นไปได้ตาเมียงามเจ็ดสี่หนุ่มภูเก็ตบวกปาริชัด
อยากแน่แต่ก็ยืดต่อครับนะน้องทุ่มนะครับ เปลี่ยนบ้างนี่เปลี่ยนมาถึงกับจริงๆเด้อครับของ น้องนาดนนะครับ อยากเอาหัวเป็นตัวพลิกวนอยู่น้องนาดนค่อนข้างทั้งหัวครับนาดนนะครับ เปิดเปแล้วนะครับเสียชิมบวกไอ้ปื้มครับเวลา หนึ่งร้อยเก้าสิบสองวินาที ไปอยู่ลากๆมาอยู่ครับของ นาหนองทุ่มนะครับ วนกับบ่แมนวนเจอเด้อครับของน้องนาโดนมาครับบังต่อไป
ตะเมียงามเจ็ดสิบสี่
ขอให้โชคดีครับตามเมียงามสองเจ็ดสี่ราคาครับหนึ่งสองสามปล่อยครับตามเมียงาม
หนุ่มภูเก็ตบ้านเดียวของไป
นะตัวหนักเป็นของครับเฉียวเซอร์วิสไม่ไหวหนักเลยครับเฉียวเซอร์วิส ไอ้ที่หลังนี่เป็นของตะเมียงามนะครับ เบิ่งไปก่อนน้ำเรดาแบ่งเป็นน้องนาดนน้ำเรดา เล่เป็นของครับนาหนองทุ่ม โนมมาหลายขวางได้สิวัดที่ระดับบ่ครับ โนมมาหลายขวางได้เบาได้อยู่ด้วยครับนาหนองทุ่ม
หนุ่มภูเก็ตเก้าสิบสามร้อยรุ่นไว้เลยครับ จากสิบอยบางเมืองเสียหมูบอกเจ๊ต้อยสามร้อยสี่สิบหก หกสิบ
อาเมียงามครับลากวันก็บางๆครับจ้าเมียงาม น้องนาดนครับร้อยห้าสิบผ่านไป มาตามก้อนขาวบนดำพื้นใหญ่นี่เด้อครับทั้ง ทิศเหนือนะครับ พอแบบเบอร์เบิ่งไปก่อนครับน้องนัดดนนะครับ ลงแล้วครับเปลลาครับเฉียวเซอร์วิสครับเวลา สองร้อยสามสิบห้าวินาทีครับเฉียวเซอร์วิส พอขวางพอเบาได้ครับตามเมียงามนะครับมาครับตั้งต่อไป
หนุ่มภูเก็ตบวกปาริชัดเก้าสิบสามร้อย
ขอให้โชคดีครับหนุ่มภูเจ็ดบวกปาริชัดเก้าสิบเพียงครับขอให้โชคดี หนึ่งสองสามปล่อยครับ
บางเมืองครับเสียหมูบอกเกตได้ สามร้อยสี่สิบหกสิบรุ่นเลย
รอก่อนครับรอก่อนแป๊บนึง
จากพอ
ไปพอดีปันไหนเด้อเป็นยึกยักยึกยักครับหนุ่มภูเจ็ด สองร้อยผ่านไปน้องนาโดน แปดสิบเก้าสิบแมนมานาโดนนี่
จ้า
หันมาดูหูมาจันครับ นาหนองทุ่ม เบิ่งไปก่อนครับภูเจ็ดลากๆมาอยู่ครับหนุ่มภูเจ็ด นี่ก้อนขาวปุ่นทำก้อนเย็นนี่นะนาดนนะครับ ภูเจ็ดนมมาหลายครับหนุ่มภูเจ็ดราคาที่เก้าสิบสามร้อยนะครับหนุ่มภูเจ็ด
ต้องครับ
ลากลากกวนครับเกี่ยวโจมาครับ เดี๋ยวดื้อของนาดุนนะครับ
สุดยอดไปสุดยอดเบียดเบียด
น้องนาดุนนะครับ ตั้งหางครับหางขาดเลยนาดุน บองอ้อบอพับหลุดย่อยออกจะซื้อนี่นะนาดุน เป็นลงกับบอดีครับหนุ่มผู้เจ็ดบางนี้จะก้นทั้งหัวไหลครับหนุ่มผู้เจ็ด ขาดตุนทั้งปลายแล้วน้องนาโดน เวลาสองร้อยสี่สิบห้าวินาทีครับน้องนาโดน ยี่สิบผ่านไปนาหนองทุ่มครับ
หกสองหกเจ็ด
หน่อยพอหลายก็ลุกๆนี่แหละนาหนองทุ่มนะครับ
หกสองหกเจ็ด
มาเสียหมูบกเกต้อยบังเมือน
สี่สิบหกสิบสามร้อยตั้ง
ยี่สิบหกสิบครับ ไปสามร้อยครับของเสียหมูบกเกต้อยขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
แถมรุ่นไปได้เจ้าสัวแปดห้าเก้าสิบ
เอาละพื้นเปลงแล้วครับของครับนาหนองทุ่มครับเวลา สองร้อยห้าสิบสองวินาทีครับนาหนองทุ่ม นะครับเจ้าสัวในสายคือใครพอบางนี่ถามมึง
อันสิบบนห้องที่มันเปิดมันขึ้นเงินเราได้นี่มาเอากับเอื้อยเรานั่นเนี่ย
มาซาลงกระดับนี่แหละครับหนุ่มภูเจ็ดนะครับ มาซาลงกระดับด้วยหนุ่มภูเจ็ด
เจ้าสัวในสายเด้อ
ของ
ห้าเก้า
ตาเมียงามก็มาอยู่ครับตาเมียงามมาทำในลุงเนื้อมาอยู่ครับลำเลียได้เองมาทางใจไม่ออกครับมาทางซ้ายวัดพุทธเภาทองเป็นตาเมียงาม สี่สิบหกสิบไปอยู่ครับเสียหมูบวกเจต้อย จากลากพ้นแหลมแหลมปีนออกไปเสียหมูบวกเจต้อย
งามอยู่ งามอยู่ ลำตัวจำๆเลยมัน อ่า
เจ็ดสิบสี่ไหวอยู่ดีอยู่ครับของครับตาเมียงามดีอยู่ มหาป่าเฉียวครับของหนุ่มภูเจ็ด ร้อยแปดสิบผ่านไปครับหนุ่มภูเจ็ด พายดำมายังพายดำ
มาแล้วป้า ยังละพอ
ไหลบ่ค่อยครับตัวรักไหลก็ไหลเบาๆอยู่เสียหมูบักเจต้อยครับเบาได้ครับเสียหมูบักเจต้อยมาครับเจ้าสัวในสายอึ่งคาย
เก้า แปดสิบห้าเก้าสิบ
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไปครับเจ้าสัว สายอึ่งคายครับเจ้าสัวครับ สองร้อยสิบนี้ผ่านไปครับของครับหนุ่มภูเจ็ด
ไอ้กาไปคุยกับตัววันศิลปะเนี่ยเด้อ น้องฝาพาโชคห้าห้าหกสิบรุ่นไปเลย
ไปอยู่ครับของครับเจ้าสัวนมโตลากไว้มาอยู่เจ้าสัวเปลงแล้วครับของตะเมียงามครับเวลา สามร้อยสิบสามวินาทีครับตะเมียงาม
ปลาเบิดแล้วบ่ บังไฟเบิดแล้วบ่ มือแม่ว่ามือ
อ่าพยายาสองแถวมาเอาเงินกับเมียเนี่ยเขาขึ้นไว้ให้ฮัน
กลับมามีลุ้นอยู่ครับเดี๋ยวนี้เวลาครับของหนุ่มภูเจ็ดครับ สองร้อยห้าสิบพันเนี่ยเมืองกรุงขาวคนดำที่มันหลังแอนแอนนี่เด้อก่อนแกงหลังแอนแอนนี่ครับ
เก้าสิบสามร้อย
เอามาซื้อแอนพอดีครับหนุ่มภูเจ็ด
เก้าสิบสามร้อยละกัน
ทั้งดินทั้งแง่เจ้าสัวทั้งดินทั้งแง่ หันมาดูครับหนุ่มภูเจ็ดนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบพันดักขาวคนดำผู้เงี้ยวๆกว้างๆนี่ครับผู้เงี้ยวๆนี่ เก้าสิบเพียงครับหนุ่มภูเจ็ดมาอยู่
ถูกต้องครับ
แปดสิบผ่านไป สามร้อยยังดีอยู่ครับหนุ่มภูเจ็ดสามร้อยไหวอยู่ ขนาดเอียงบักคักบักแหน่ที่แรกๆผมอยู่เลยไหลเอียงเอียงมากคักบัดนี้อยู่นะครับ บัดบ่เคยเอียงนะครับหนุ่มภูเจ็ด อาจุบลงแล้วครับของ เจ้าสัวครับเวลา เก้าสิบห้าวินาทีครับเจ้าสัว สองร้อยผ่านไปอยู่ตรงๆครับของครับ เสียหมูบวกเจต้อย แต่เราละปืนเปลงแล้วครับหนุ่มภูเจ็ดครับเวลา สามร้อยยี่สิบวินาที ก่อนมาตรงๆนี่แหละครับของเสียหมูบวกเจต้อย เบามาอยู่เบามาอยู่ครับเสียหมูบวกเจต้อยนะครับ
มาน้องฟ้าพาโชคห้าห้าหกสิบ น้องฟ้าพาโชคห้าห้าหกสิบ
นะมาลุ้นครับน้องฟ้าพาโชค
ครับห้าห้าหก
ขอให้โชคดีครับน้องฟ้าพาโชคครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ วางตัววางตัวเบามาตลอดเป็นบังเมินครับของ เสี่ยหมูบอกเจต้อย
อรุณพญาแหลมบวกสาลิกาดงเก้าห้าสามร้อยในสาย
อยู่ในสายอึ่งไข่ครับ
พญาแหลมบวกสาลิกาดง
พญาแหลมบวกสาลิกาดงครับในสายอึ่งไข่
เก้าห้าสามร้อยพร้อม
ครับผม น้องฟ้าพาโชคไปอยู่ บ่เป็นหนูหน้าพาโชค
น้องฟ้า
เอาพญาแหลมบวก
สาลิกาดง
สาลิกาดง
เก้าสิบสามร้อย
ในสายอึ่งไข่ครับขอให้โชคดี
เก้าห้าสามร้อยแล้วพอ
หนึ่งสองสามปล่อยครับ
ศิลปะชัยหกสิบไหลหกเจ็ดมา
เสียหมูบวกเจต้อยกับที่บ่ได้เรื่องพี่น้องมันอยู่ตรงๆครับเสียหมูบวกเจต้อยบังเมิน พญาแหลมก็อยากนิ่มๆครับพญาแหลม น้องฟ้าพาโชคแกมาตรงๆ อ่ะรุ่นเลขสี่ร้อยบาทสิถึงบ่ครับของ เสียหมูบวกเจต้อย ราคาไม่ใช่ปัญหาครับเสียหมูบวกเจต้อย
มา ศิลปะชัยหกสิบ หกเจ็ดราคา
มาลุ้นครับศิลปะชัยครับขอให้โชคดี หนึ่งสองสามปล่อยครับศิลปะชัย
ครับซุปเปอร์เฟิร์สเก้าสิบ สามร้อยมา
เดี๋ยวควันผ่านๆไปจักหน่อยครับอย่าเป้า น้องฟ้าหนักเลยครับน้องฟ้าพาโชค อ่ะไปยาดินดินกับพวกหวังพวกเบาเลยครับของ พระยาแหลมบวก
สาลิกา
สาลิกาดง
เก้าหา
เอาโตบังไงใกล้ๆเด้อเรดาร์ออยซีไปทางทิศตะวันออกครับ สี่ร้อยพันไปครับ เสี่ยหมูบอกเจ๊ต้อย ศิลปชัย โอ้บ่ไหวเลยเด้อศิลปชัยครับ เห็นชัดแต่ก็อาศัยความเบาของหางครับพญาแหลม ราคากับธรรมดานิสัยใครจะพญาแหลมนี่ ราคาพิเศษใส่ไข่ เปกวันครับน้องฟ้าพาโชค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวินาทีไปแล้วครับของเสี่ยหมูบอกเจ๊ต้อย สี่ร้อยสามสิบวินาที
โอ้สี่ร้อยสามสิบครับเสียหมูบอกเจ๊ต้อยครับบังหมื่น
เอามารุ่นของ
บังหมื่นครับ ซุปเปอร์เฟิร์สเก้าสิบสามร้อย
เก้าสิบสามร้อยขอให้โชคดีครับซุปเปอร์เฟิร์สครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ มาครับพญาดวงสาลิกาดง
ไปครับบินจำจำ
ซุปเปอร์เฟิร์สไปอยู่
ติดดากหลายมือกับปั้นนี่ไปเนาะบอกยายติดคักไปไหนนี่
อาเปกวนครับของศิลปชัย หนึ่งร้อยห้าวินาที ซุปเปอร์เฟิร์สกำลังตัวอยู่ว่าไปได้ดีเลยนะซุปเปอร์เฟิร์ส
เออเดินขึ้นเดินขึ้นติดแล้ว
โอ้
เออ
น้องเชี่ย
โจ้แล้วโจ้แล้ว
ตัวเย็นเก่ง เบิ่งข่าวไล่กลุ่มใหญ่ๆครับของ พระยาแหลมบัว สาลิกาโด
ครับเก้าหาสามร้อย
สองร้อยผ่าน อ่ะ เบิ่งไปก่อนเด้อขันว่าลงบนกับบอแมนครับคนที่ควรมาอีกละ
ติดแล้วติดแล้ว อยู่สูง
สองร้อยสิบวิผ่าน ซุปเปอร์เฟิร์ส มวยวัดมวยมาบางๆครับหวังได้ปัง ซุปเปอร์เฟิร์สปังมือ ตั้งต่อไป
ยายต่อหลวงพ่อวันนี้บังพร้อมไหม
เออกับประธานมันพร้อมสนอก สองร้อยสามสิบกับผ่านไปครับของ สาลิกาดงบวกพญาแหลมครับ
พลทหาร
เก้าสิบห้าเพียงราคา อาธรรมาท่านี่กะบ่ไหวเด้อขันเก้าสิบห้าเพียงครับพญาแหลมบวกสาลิกาดง บางเมินครับนอนมาริยาพินทาเด้อบางเมิน ถอยถอยครับบางเมินครับซุปเปอร์เฟิร์ส เอาเปก่อนครับพญาแหลมบวกสาริกาดง สองร้อยหกสิบวินาที เป็นถอยอยู่เป็นล่อนล่อนล่อนเบาอยู่ครับซุปเปอร์เฟิร์ส เป็นถอยเอาไปหางเป็นตัววนๆกับเบามากอยู่ครับซุปเปอร์เฟิร์ส
มันเห็นอยู่ไหนที่มันเก้าอยู่ไหน
พี่น้องอยู่ทั้งหลังครับ
โอ้สี่ร้อยแล้วบ้าง
นครโนนสว่างหกสิบหกห้าแม่ใบเตยห้าห้า
โอ้เบาดีครับ
ยังเบามากครับซุปเปอร์เฟิร์ส
ไล่แค่บางไหนยกมือนะ โอ้เพิ่งมากกว่าละ
ครับยังเบาดีครับของซังเอครับ ซุปเปอร์เฟสแล้วเมียหาซุปเปอร์ครับ
พ่อเราขึ้นน้ำไฟไหล โอ้ใส่น้ำไหลคือบ่หน่อยปะ
อ่ะครับแก้แก้ในเมื่อกี้แก้ในแก้ได้ดีมากแล้วเมื่อกี้โอ้
ใส่น้ำหน่อยเป็น ครับครับ
นี่ครับ
พอข่อยซอยนี่เห็นบ่ข่อยมีพอได้ลูกมีพอได้มันคนผู้เดียวเด้พอข่อยเด้เนี่ย
โอ้ ลูกพี่ครับ โอเคครับครูแอดครับเป็นพ่อสร้างเอ๋นะครับเด้อ อาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ใหญ่
ขายอยู่ ไม่หาวก็ขายอยู่เด้อบังไฟ
โอ้บินเดียวเมื่อกี้ครับจำจำแล้วครับ
ล่างส้มมือยุดผ่านออกดีเกี่ยงเกี่ยง เอาน้ำใส่หยวก จับ ไม่ทุกตัวไป เนี่ยไปเคลือบไปนะที่พุทธโมใหม่
เออ
กูได้บอกว่าจะกูเป็นที่ ไปเคลือบไรที่กัน
ยังเบาตลอดครับ
สองร้อยไปสองร้อยเท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยมันสี่ห้าสิบหรอเท่าไหร่
สองร้อยเท่าไหร่
โอ้มันได้อีกมันได้อีกร้อยห้าสิบ
สองร้อยเท่าไหร่แล้วนี่ กินแล้วเหรอโอ้บ่ได้เห็นบ่น่ะ
โอ้รักรักซี
ใจบังไฟ
รักซีมีโอกาสอยู่นี่
สามพอแล้วสามพอพอแล้วมัน
เออ
อยู่ใส่
ชัดเจนอยู่
คือบ่เห็น
โอ้เห็นสี่ร้อยแถวอ่ะ
อยู่ใส่บังไฟน่ะ
นี่ นี่ดิปีนแพ้ๆ
กูนิ้วจะเบิ่งดูเห็นบ่
โอ้บ่เห็นครับ
นี่เราบังไฟ
เอาไปสีแต่หน่อยบ่เฮ้ยก็บ่เห็นผมบ่เห็นเพิ่นเห็นเบิดผมบ่เห็นแม่ผมสีแต่หน่อย
แน่ โอ้ย
นี่คือหัวนี่เห็นบ่นี่ ปีนมากซ่าๆอยู่ไหม
ไม่ได้ตาดำหาอย่างเดียว
แน่
บ่เบียดเว้ย
คนมากซ่าๆเนี่ย
เด้เด้เขาเจ้าเบิ่ง
ไอ้โยนไปวะเนี่ย
อยู่ซื้อหัวเฮานี่เห็นบ่
นี่เด็กตรงเอ้นี่เด็กโคโลโคโล
ใกล้บ่
ใกล้อยู่นี่ใกล้อยู่นี่
สองตัวจะกินสอง
นี่เบิ่งเอานี่
สองสามปล่อยครับ
ระยะประมาณจังเมตรสองร้อยเมตรสามร้อยเมตร
สามโลกาบาท ห้าห้า
นี่ดินี่ มันเป็นบังไฟบ่
เอ๊ะจะบ่เห็นอะไร ความพิบายอยู่นี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถอยถอยถอย
น้องน้ำแข็งบวกนครโนนสว่างจากน้องน้ำแข็งบวกนครโนนสว่าง
ที่แหละย้อน
โอ้เบาดีนะนะครับ
ย้อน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 ไปนา ย้อนไปไปนาเนาะ
คนละบังบ่คนคนจุดมาแตะพุ่นบ่
สามสิบเลยเนี่ย
โอ้เสียเดมาหาผู้ใดก่อน โอ้เสียเดขยับรถนะมันจะกลับบ้าน
น้ำพวกขวางพวกเบานะครับน้องน้ำแข็งบวกนครโนนสว่างบอกหางโค้งๆเด้อ ไปเย็นครับ
มา
หกสิบห้าราคา
หกสิบหกห้า แม่ใบเตยห้าห้าหกสิบหก
ครับครับของ
ซุปเปอร์เฟิร์ส
เฟิร์สครับ สามร้อยหกสิบวินาทีครับซุปเปอร์เฟิร์ส
สามหกศูนย์ครับซุปเปอร์เฟิร์สครับหรือเมียหาซุปเปอร์ครับ
เอามาครับของแม่ใบเตย
ห้าห้าหกสิบหก
ห้าสิบห้าหกสิบครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ตะวันสีทองรุ่นไปเลยครับหกสิบ
มาดูครับตะวันสีทองครับในสายอินคาย
ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยลำนี้ ยับออกได้ชีวิตยังมีค่า
แม่ใบเตยครับไปอยู่
ห้าห้า
หกห้าหกสี่ ลำโตกันที่ว่าไปได้ดีด้วยกันครับแม่ใบเตย ไปได้ว่าสิควงสิเบาได้พอครับแม่ใบเตย มาลุ้นครับของ
ตะวันสี
ไทยตะวันสีทอง
หกสิบครับ
ผู้ยาว ราคา
ผู้อยู่ไกลออกก่อนครับออกก่อน ยังมีค่านะ
เด้อสิปล่อยแล้วครับ
เอาออกมาก่อนครับ
แม่ใบเตยกับขวงกระเป๋าได้ครับคนจังดีแล้วครับแม่ใบเตย
อ่ะนับพอนับ
ขอให้โชคดีครับตะวันสีทองในสายอึ่งไข่ครับหกสิบราคา หนึ่งสองสามปล่อยครับ
โลก เอาใจซอยหลับตาเท
ไป เพราะว่าวันใจมุมน้ำเงินนะนะ
โอ้ยยาวใจ
ว่าสิรุ่นน้ำเล่าไปได้เป็นเรื่องรวดพี่น้อง ขอ ตะวันสีทองนี่ บ่ขันขันบ่ขึ้นมันบ่ขึ้นอีหลีพี่น้องของเพิ่น ต้องได้กัน อ่าแต่ว่าถ้าไปได้ก็มีรุ่นเลยล่ะพี่น้องเป็นบั้งไฟยาวครับ ตะวันสีทอง นางคอนโนนสว่างบอกน้องน้ำแข็งบ่ไหวเด้อสี่พันบางแน่ละเจ้าของเพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่บ่ไหวเด้อละ เขาโค้งนี้ครับตะวันออก เพราะว่าเป็นบั้งไฟไปเด่น
อยู่ทางฐานก็มีครับ
แม่ใบเตยกับของกระเป๋ามาครับแม่ใบเตย
ทรัพย์สุวรรณ
ตะวันสีทองคนจังดีแล้วกับของกระเป๋าแดงตะวันสีทอง ราคาเราก็บ่สูงครับหกสิบ